สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้กอลลี่จะพาไปทำบุญที่วัดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเอาน้ำไปกวดด้วยเนาะ พาไปทำบุญที่วัดเหมือนเดิมจ้า มาเอารถแล้วก็ไปกันเลยจ้า หลายคนถามกอลลี่ว่าเอ่อไม่ไปทำงานหรอทำไมไปทำบุญได้ในแบบบ่อยๆนะคะ ก็คือกอลลี่ก็ไปทำงานเหมือนกันนะคะ ก็ตื่นแต่เช้ามากๆ แล้วก็แต่งตัวในชุดทำงานนะคะ ทุกคน แล้วก็ อ่าไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ เพราะว่าที่วัดเพิ่นทำเพิ่นทำกิจกรรมทางสงฆ์อย่างเร็วแล้วก็ทำเช้านะคะ ทุกคนนะ ก็ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งเนาะก็ท่านก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกอลลี่ก็เลยสามารถที่จะไปทำบุญที่วัดได้ตลอดตลอดนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปซื้อกับข้าวนะคะทุกคน จะไปซื้อร้าน ยังไง ตาแกงฟักทอง นี่ บวชฟักทองแล้วเท่าไหร่คะนี่แม่
ห้าสิบบาทจ้า
เอาข้าวเหนียวสิบบาทจ้ะ จ้ะข้าวเหนียวสิบบาทแม่ เรามาถึงวัดกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดู